สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดรองต่อยันมีหลักฐานโยงคนมีสีคดีแตงโมจากที่เมื่อวานนี้นายสันทนะออกมาให้ข้อมูลใหม่กรณีจากไปของแตงโมว่าเรื่องนี้มีตัวละครอยู่เบื้องหลังไม่ใช่แค่ห้าคนบนเรือแต่มีอีกหนึ่งคนซึ่งเป็นคนมีสีรอแตงโมอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งริมแม่น้ำเจ้าพระยาเรื่องนี้คนบนเรือรู้ดีรวมถึงตั้งข้อสังเกตว่าเหตุผลนี้อาจทำให้คดีมีพิรุธหลายอย่างนายสันทนะประยุนรัตน์หรือรองต่ออดีตตำรวจสันติบาลให้สัมภาษณ์ พี พี ที วี บอกว่าคดีพลัดตกน้ำของแตงโมมีเงื่อนงำมานานแล้วซึ่งตัวนายสันทนะเองทราบเรื่องนี้ตั้งแต่วันแรกๆที่เกิดเหตุเพราะตัวเองอยู่ในกลุ่มนักธุรกิจเป็นที่ทราบกันดีว่าผู้ชายสามคนบนเรือลำเกิดเหตุมีนิสัยใจคอเป็นอย่างไรทำให้รู้ข้อมูลมาบ้างว่าในวันเกิดเหตุเกิดอะไรขึ้นกับแตงโมบ้างโดยวันเกิดเหตุกระติกนัดแนะแตงโมไปลงเรือเพื่อไปรับประทานอาหารซึ่งคนบนเรือพยายามจะส่งแตงโมไปให้กับผู้ชายปริศนาคนหนึ่งระดับผู้ใหญ่และเป็นคนมีสีตกลงสถานที่กันไว้บริเวณโรงแรมแห่งหนึ่งริมแม่น้ำเจ้าพระยาแต่แตงโมไม่รู้เรื่องมาก่อนเมื่อการตกลงไม่สำเร็จจึงเกิดมีปากเสียงการสอดคล้องกับคลิปเสียงที่บอกว่าให้เอาเพื่อนมานี่นายสันทนะพยายามอธิบายให้ทีมข่าวฟังว่าหลักฐานที่ตนเองได้รับมาไม่สามารถเอาไปใส่ในสำนวนการสืบสวนของตำรวจได้เพราะเป็นคำบอกเล่าจากกลุ่มเพื่อนของแตงโมแต่ถ้าหากหลังจากนี้มีคนบนเรือมาฟ้องกลับตนเองก็ยินดีเพราะจะได้ให้ศาลตรวจสอบหลักฐานตามข้อเท็จจริงยืนยันว่าไม่มีเจตนาทำให้คดียืดเยื้อแต่ที่ผ่านมาตนเองต้องการดูการทำงานของตำรวจว่าสืบสวนสอบสวนไปในข้อเท็จจริงหรือไม่ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ